ต้องเรียกได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆสำหรับเรื่องราวของพี่สาวตุ๊กตาไม้ใต้ต้นโพหรือรุกเทวดาประจำร้านบีสตอรี่การ์เด้นคาเฟ่รีสอร์ทที่เป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลโดยเฉพาะในช่องทาง TikTok ที่ไม่ว่าใครเลื่อนผ่านไปเจอคลิปพี่สาวและได้ทำการขอเลขหรือมูขอพรผ่านหน้าจอโทรศัพท์พอต่างก็ได้ในสิ่งที่ขอได้ในสิ่งที่มูจนเกิดเสียงเลื่องลือเป็นอย่างมากจนทำผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างพากันไปกราบไหว้ล่าสุดทีมงาน Bright Today Bright Today ร่วมกับหมอฟิล์มทาโร่สื่อจิตและดวงพามูจึงไม่พลาด ที่จะนำทุกท่านไปดูให้รู้และไปมูให้สุดแบบชนิดที่เรียกได้ว่าทำเอาทีมงานต่างขนหัวลุกกันไปไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นที่ทราบกันดีว่าพี่สาวคือรุกเทวดาประจำร้านบีสตอรี่การ์เด้นที่ได้ออกมาแสดงตัวให้คนในร้านเห็นเนื่องจากไม่อยากให้เจ้าของร้านตัดต้นโพและได้ให้โชคให้ลาภกับพนักงานในร้านไปตามๆกันจนเกิดเสียงเล่าอ้างกันปากต่อปากถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพี่สาว ซึ่งเหตุผลที่ทุกคนต่างเรียกว่าพี่สาวนั่นก็เป็นเพราะพี่สาวไม่อยากให้เรียกว่าเจ้าแม่เนื่องจากเป็นเจ้าที่ที่มีทั้งความสาวความสวยและได้สื่อสารกับผู้มีญาณที่รู้จักกับเจ้าของร้านสั่งห้ามเรียกเจ้าแม่โดยเด็ดขาดและให้เรียกว่าพี่สาวแทนนั่นเอง แต่เรื่องชวนขนหัวลุกไม่ได้มีเพียงแค่นั้นจริงอยู่ที่พี่สาวชอบสีขาวแต่ในวันที่ทางทีมงานได้ทำการไปถ่ายทำนั้นก็ได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับพิธีกรสาวและหมอฟิล์มทาโร่สื่อจิตโดยขณะที่พิธีกรสาวกันกรมธรรม์ทำการลองชุดที่เตรียมไว้ทั้งหมดซึ่งมีแต่สีขาวเสื้อกลับมีรอยเปื้อนประหลาดเกิดขึ้นจนไม่สามารถใส่เสื้อผ้าสีขาวที่เตรียมไว้ได้และทางฝั่งของหมอฟิล์มที่มีความตั้งใจเช่นเดียวกันว่าจะใส่เสื้อผ้าสีขาวในวันถ่ายกลับได้รับการสื่อสารจากพี่สาวให้เปลี่ยนสีเสื้อและให้ใส่เป็นสีแดงเมื่อไปถึงร้านพี่สา ว่าก็ได้มาสื่อสารอีกครั้งว่าหากใส่สีขาวมาในวันนี้ภาพที่ออกไปจะไม่เด่นจึงอยากให้ใส่เสื้อผ้าที่ตัดกับสีขาวงานจะได้ออกมาดีก็เรียกได้ว่าทำเอาทีมงานต่างขนลุกไม่น้อยเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิญญาณ